มีคำตอบสถานะเราไม่ทิ้งกันอยู่ระหว่างตรวจสอบทำอย่างไร ก่อนทบทวนสิทธิ์ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น โดยจะเปิดให้ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับผลการลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์เพื่อขออุทธรณ์รับเงิน ห้าพัน บาท ได้ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยแฟนเพจสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้โพสต์ตอบคำถามกรณีบุคคลที่มีสถานะ อยู่ระหว่างตรวจสอบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วไม่มีความเคลื่อนไหวอีกเลย และเมื่อโทรสอบถามเจ้าหน้าที่กรุงไทยแล้วบอกว่าอยู่ช่วงคัดกรองของรัฐ ของเก่ายังไม่เสร็จ แล้วจะทบทวนคนอุทธรณ์ได้อย่างไรมีคำตอบดังนี้ หนึ่ง กระทรวงการคลังได้เร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนตลอดเวลาโดยนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคน การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละรายจะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับข้อมูลการประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ รวมทั้งจะต้องนำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง อย่างไรก็ดีระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง การดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนจะดำเนินการโดยระบบ ส่วนการทบทวนสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์และประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์จะมีกลไกการดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียนเพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาให้สิทธิรับเงินเยียวยา การดำเนินการทั้งสองส่วนมีการดำเนินการที่แตกต่างกัน คนละขั้นตอนกันและคนละกลุ่มบุคคลกัน ดังนั้นจึงสามารถดำเนินการทบทวนสิทธิได้ โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองเสร็จสิ้นก่อนแต่อย่างใด สาม การโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านสิทธิ์ กระทรวงการคลังได้โอนครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งใช้เวลาเพียง เจ็ด วันทำการหลังเปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการโอนเงินช่วยเยียวยาได้ดำเนินการต่อเนื่องทุกวันทำการตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สามจุดสอง ล้านราย จำนวนเงิน หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาทแล้ว
เราไม่ทิ้งกันแจก ห้าพัน บาทไปแล้ว สี่ ล้านคน กระทรวงการคลังย้ำจ่ายครบ สาม เดือนอย่างแน่นอน กระทรวงการคลังนะครับจ่อเพิ่มคนพิการคนชราคนไร้บ้าน รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า เร่งดูแลกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่เรียนด้วยทำงานไปด้วยนะครับ แจงงบ กลาง สี่จุดห้า หมื่นล้านบาท พอจ่ายเราไม่ทิ้งกันแค่ เก้า ล้านคน ที่เหลือรอพรก.เงินกู้จ่ายย้อนหลัง สอง เดือน นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการ การกำกับดูแลด้านผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เปิดเผยว่า วันนี้เป็นการประชุมนัดแรกนะครับ ร่วมกันกับปลัดจากกระทรวงต่างๆจำนวน สิบ กระทรวง อาทิ ปลัดกระทรวงเกษตร ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นต้น เกี่ยวกับการดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สี่ กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบ สอง กลุ่มประกันสังคม สาม เกษตรกร และ สี่ กลุ่มที่มีความเปราะบาง เช่นกลุ่มคนพิการ คนชรา และผู้ไร้บ้าน ทั้งนี้นะครับ ได้มอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ดูแนวทางช่วยเหลือกลุ่มที่เพิ่มขึ้นมา คือกลุ่มคนพิการ คนชรา คนไร้บ้าน ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้ไปดูแลนอกเหนือจากกลุ่มเกษตรกรด้วย เช่น กลุ่มปศุสัตว์ ประมง คนกรีดยาง เป็นต้น ว่าจะสามารถช่วยเหลือกลุ่มเหล่านี้อย่างไร และนำแนวทางมาเสนอในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ขณะนี้นะครับกำลังดูกลุ่มที่ตกหล่น จากมาตรการเยียวยาและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาท สาม เดือน เช่น นักศึกษาที่เรียนนอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.และทำงานไปด้วย กลุ่มนักศึกษาที่จบมานานแล้ว และยังไม่มีงานทำ รวมถึงนักศึกษาที่ไม่ได้เรียนกศน.แต่ทำงานระหว่างเรียนไปด้วย เช่น ทำอาชีพมัคคุเทศก์ เคยจบปริญญามาหลายใบแล้ว แต่ช่วงไม่มีงานก็กลับไปเรียนปริญญาอีกใบ ซึ่งถ้าพิสูจน์ได้ว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นต้น ทั้งนี้นะครับ ล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนในมาตรการการเยียวยาได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนนะครับ โดยมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้ว ทั้งสิ้นณวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หกสาม จำนวน สี่ ล้านคน วงเงิน สองหมื่น ล้านบาท ส่วนผู้ที่ ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ จะปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยาวันสุดท้าย อย่างไรก็ตามนะครับ คาดว่าอย่างช้าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสาม จะวิเคราะห์ข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนมาได้ทั้งหมดนะครับ และข้อมูลที่ได้รับไม่ชัดเจน กระทรวงการคลังจะร่วมกันกับกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปดูสถานที่ประกอบอาชีพอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งถ้าหากการตรวจสอบในพื้นที่ล่าช้าถึงเดือนพฤษภาคม หกสาม กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินย้อนหลังในเดือนเมษายนที่ผ่านมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับเดือนพฤษภาคม หกสาม รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท สำหรับเงินพระราชกำหนด พรก.กู้เงินจำนวน หนึ่งล้านล้านบาทนั้น เป็นส่วนของมาตรการการเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน หกแสนล้านบาท แบ่งเป็นกระทรวงสาธารณสุข สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท และงบเยียวยาจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ส่วนเงินที่ใช้จ่ายเกี่ยวกับเงินเยียวยาในเดือนเมษายนนี้ ใช้จ่ายจากงบกลาง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ดังนั้นจึงมีเพียงพอสำหรับการจ่ายให้กับผู้ที่ลงทะเบียนและเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาทถึง เก้า ล้านคนอย่างแน่นอน ส่วนในอีก สอง เดือนนี้ที่เหลือพฤษภามิถุนา หกสาม จะต้องรองบจากพรก.เงินกู้ฉุกเฉิน ข่าวด่วนที่แท้เสี่ยโป้หอบเงินแจกคนละ ห้าร้อย บาท ทำดอนเมืองวุ่นถึงขั้นวางมวยกันเลยนะครับ ประชาชนย่านดอนเมืองเล่าหลังเหตุเกิดเหตุวุ่นหน้าวัดดอนเมืองนะครับ ชี้เสี่ยโป้สั่งคนเอาเงินมาแจก พร้อมข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ลั่นกลัวอดมากกว่าโควิด จากกรณีที่พบเห็นประชาชนจำนวนมากเดินทางไปรอรับเงินที่บริเวณหน้าวัดดอนเมือง โดยพบว่ามีมากกว่าพันคน ทำให้เกิดความกังวลในเรื่องของการระบาดโควิดนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการสอบถามประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าว เล่าถึงบรรยากาศในช่วงเช้าว่ามีคนกลุ่มหนึ่งรับทราบว่า โดยรายงานข่าวแจ้งว่ากลุ่มที่มาแจกนั้น หนึ่งในนั้นคือแม่ของเสี่ยโป้ นางบานเย็น ชาญนรา นำเงินมาแจกคนละห้าร้อยบาท และมีอีกกลุ่มนำข้าวสารอาหารแห้งมาแจก หลังจากประชาชนทราบข่าวก็แห่กันมาต่อแถวนับพันคน โดยประชาชนที่อยู่ย่านดังกล่าวเปิดเผยว่า ตอนเช้าคนมาเป็นพันคนบอกเลยว่าโควิดไม่กลัวเลย อยากได้ของกันอย่างเดียว เจ้าหน้าที่มาดูแต่ก็ควบคุมอะไรไม่ได้มาก เพราะคนจำนวนเยอะมาก โดยพบว่าระหว่างที่แจกเงินมีการทะเลาะต่อยกัน เนื่องจากการต่อคิวสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป ด้านพันตำรวจเอกรังสรรค์ สอนสิงห์ ผู้กำกับการสน.ดอนเมืองกล่าวว่าสำหรับเรื่องดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับทราบแล้ว ซึ่งในส่วนของการอนุญาตตั้งหรือวางสิ่งของบนทางเท้าเป็นหน้าที่ของสำนักเขตดอนเมือง ซึ่งตนได้ประสานไปยังเขตดอนเมืองแล้วว่าให้จัดเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคเข้ามาคัดกรองกลุ่มประชาชนและจัดระเบียบ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะคอยสนับสนุน ซึ่งเมื่อประสานไปพบว่ากิจกรรมดังกล่าวได้ยกเลิกไปก่อน เพราะใช้เวลาเพียงไม่นาน แต่อย่างไรก็ตามตนได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งฝ่ายจราจรลงพื้นที่จัดการจราจรและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ผู้ใช้ถนนสัญจรไปมา นอกจากนี้ยังให้ทางชุดสืบสวนลงพื้นที่เก็บข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมดังกล่าว เพื่อรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป